เอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย เออตายตายตายขนบักอือ สองคันรถเกือบตาย <laughs> มาตายกับข้างบัมละมื้อนี้ <laughs> อีแหล่โซตาย <laughs> เอาละลูกพี่ <laughs> เอาละลูกพี่ เอ้ย ขนบักอือหน่อยกัน
มันอยู่ใกล้
ข่อยสิเมียบ้านแล้วบัดบักเอวข่อยไปทางอยู่ทางหลังแล้ว <laughs> มันมันลูกย้อนอยู่ไหน
ลง มาลงบักอือน้อยพี่น้องลงบักอือใหญ่แล้วพุ่นให้เพิ่นเบิ่งแหน่พุ่นบักอือใหญ่เจ้าลงจั่งใด
อ่ะหมอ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 
บ่แม่นเอาไปลงแถวพุ่นไหมเอาไปเบิ่งแถวพุ่นไหม
เฮ้ย มึงป้าบักอือข่อยดูพี่น้องมึงตุข่อยเลี้ยงบักอือ
ของตุข่อยเลี้ยงว่าติ
สองแถวว่ามันมิดจัด งามหลาย โอ้ย
เพิ่น
เป็นทาง
เลี้ยงซ้ายไล่เลย
แต่ว่าแต่ว่า
ไป
อันข่อยปวดบักแอวหลายมื้อนี้ข่อยสิเลิกแล้ว
<laughs> ข้อยสิไห้แล้วอันว่าใหญ่
บ่มี <laughs> มาตายกับข้างบ้าน
<laughs> สิได้เอาอั่นบักอือน้อยเข้าไปใส่ลังไว้พี่น้องบัดนี้
ใช่ยังไงน่ะ
นี่เด้ใส่ลังข้างล่างนี่ ใส่ลังข้างล่างข้างบนค่ะมันเต็มอยู่เราบ่ต้องจัดเพราะว่ามื้อเช้านี่ข้อยจัดใส่แล้ว เออๆๆลงแล้วแล้วก็สิได้เอารถเข้าไปไว้พี่น้องมอเตอร์ไซค์ข้อยก็ยางรั่ว
ขี่แม่รถไถแม่บ้าน
ขี่รถไถเมียบ้านเลยแม่นบ่
มันมีรถไถแม่บ้านนะเพราะว่า
รถไถบ่มีไฟตำรวจสิบ่จับข้อยติ
กูเป็นคนเบิกรถไว้จ้ะ
<laughs> รถไถบ่มีไฟตำรวจสิบ่ฮ้าวหัวเราติ
จะเปล่าแล้วเจ้าของมันมีไฟ
<laughs> มันบ่ได้คือบ้านเราเดะขี่ซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เดะ
มันอยู่ไกลๆดอกอยู่ในป่าดอก
อืม แม่นหมดพี่น้องพู้นมีซุสายพันธุ์ ลูกพี่ก็เสีย
มาเด้ อมากินบักอื้อหนาใส่กินบักอื้อ
สั่งการสั่งงานแล้วไปอาดลาด นางก็บ่สำบายนางก็เป็นไข้เฮ็ดงานปั่นไฟไหม้มือ มีทุกสายพันธุ์จ้าข้อยบ่มีแรงย่างข้อยย่างบ่ออกแล้ว เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ